รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณรุ่งบ่ายคล้อยจวบสายัน มนุษย์อย่างเรามีชีวิตแค่เฉลี่ย 20,000 วันเราจึงกลับมาพร้อมอีซูซุหนึ่งคัน แล้วเตรียมพบกับเขากีรติเทพทันเราคือสลัดมัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสลัดมัน
สวัสดีครับ
Unlimited เที่ยวเป็นมากกว่าเที่ยว สนุกไร้ขีดจำกัด ผมสมชายชมพูน้อย ผู้อำนวยการภูมิภาคภาคกลางททท.ครับ
เดี๋ยวก่อนครับพี่อ๊อแล้วทำไมเราไม่เปิดรายการนะพี่อ๊อ
เอาก็นี่ไงล่ะ
เจ้าของรายการครับ
พี่สมชายอ่ะ
อ๋อพี่อ๋อ
สมชายนี่แหละ
สมชายตั้งแต่หัวจอดเท้า
พี่จะบันเทิงทำไมครับเขามายึดรายการเราครับพี่
ไม่ใช่ผอ.เขาจะมาเราเขาจะพาเราไปเที่ยวไง
นี่คือเที่ยวหลากหลายในสไตล์ภาคกลางครับคุณผู้ชมครับธีมของเราในวันนี้ครับเที่ยวเมืองเก่าเล่าประวัติศาสตร์และท่องเที่ยวล่องวิถีชุมชน เราอยู่กันที่
ตลาดเก้าห้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับวันนี้ตลาดเก้าห้องถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ7ตลาดเก่าในเมืองสุพรรณบุรี ตลาดบ้านสุด ตลาดศรีประจัน ตลาดท่าช้างนะครับ ตลาดทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ตลาด โพพยา แล้วก็ตลาดสามชุกครับ เพราะฉะนั้นมาเที่ยวที่สุพรรณเนี่ยวันเดียวเที่ยวไม่หมดครับ
และผมเคยมาถ่ายละครที่นี่ด้วย
จริงดิ
ที่นี่มีการถ่ายทำละครถ่ายทำภาพยนตร์เยอะมากผมเห็นในหนังบ่อย
เยอะอย่างตอนเด็กๆผมก็ได้มาถ่ายอะไรบุญชูครับที่นี่
อ๋อคุณเล่น
ไม่ได้เล่นเลยที่พูดมาไม่ได้เล่นเลย
อ๋อไม่ได้เล่น เจ็บประจำบาน
คุณเล่น
ไม่ได้เล่นเพื่อนสนิท
เพื่อนสนิทคุณเล่น
ไม่ได้เล่น
ผอ.ครับแล้วเรื่องที่ผอ.เล่นเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักผอ.ถ่ายที่นี่ป่ะครับ
อ๋อผมก็ไม่ได้เล่นครับ
เอาละเดี๋ยววันนี้ดูครับทั้งผอ.ผมแล้วก็น้องฟอยครับเราจะเดินเที่ยวในตลาดเก้าห้องครับ
ครับ
รบกวนครับผอ.ครับ
ครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
ไปเลยหรือไปสุพรรณฮะ
ไปสุพรรณครับ
ไปสุพรรณ
ไปสุพรรณโอเคไปครับไป
ร้านนี้เลยฮะขนมเปี๊ยะครับตั้งกุ้ยกี่แปลว่าอะไรครับตั้งกุ้ยกี่
อ๋อเป็นชื่อร้านค่ะ
อ๋อเป็นแซ่ตั้งงี้แซ่โบแซ่เบ
แซ่เติ้งแซ่เต้แซ่เตียกีนังกากากีนังพวกนั้นเรากากีนังกากากีนังเฮ้เฮ้เฮ้
ผอ.ครับจะห่อเลยครับ
อ๋อนี่แหละครับกำลังมาเรียนอยู่ว่าวิธีการเข้าถึงเนี่ยโอเค
เอาละเอาละ
อ๋อได้ผมขอลอง
จับแล้ว
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
จับแล้วดังเปรี้ยเลย
อะไรอ่ะ
ขนมเปี๊ยะตีนางเปี๊ยะเลย
เห็นไหม
อะไรวะ
ดู ผลงานพี่สมชาย เรามีกี่ไส้อะไรยังไงครับ
ก็มีถั่วดำถั่วเหลืองถั่วเหลืองปนฟักแล้วก็ฟักล้วน
แล้วไส้ไหนที่คนอื่นเขาไม่ขายเลยพี่
มันก็
ไส้โคนโอ้โห
ขอโทษครับ
เท่าแก่สวัสดีครับเท่าแก่
สวัสดีครับเท่าแก่มานี่หน่อยเท่าแก่
แล้วสูตรนี้คิดเองไหมครับสูตร หรือว่ามีที่อื่นมีขายไหมอ๋อสูตรดั้งเดิมขายมาตั้งนานแล้ว
กี่ปีแล้วครับ
80
ไม่อายุเท่าแก่กี่ปีแล้ว
70 กว่า
เท่าแก่ครับผมขออนุญาตลองชิมขนมเปี๊ยะเท่าแก่นะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมดูสิครับ
ไม่ใช่ขนมเปี๊ยะนี่กาว
อ๋อนี่กาวเหรอครับ
กาว
ขออนุญาตลองนะครับ พอแล้วไม่ไหว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ขึ้นชื่อนะครับเวลานักท่องเที่ยวมาที่ตลาดเก้าห้องเนี่ย
ครับ
อย่าลืมครับ
ก็ต้องมาที่นี่ครับ ตั้งกุ้ยกี่
และที่นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่ถ้าเกิดใครมาที่ตลาดเก้าห้องแล้วเนี่ยไม่มาที่นี่เนี่ยถือว่าพลาดราดหน้าเจ๊จุกครับมาแล้วต้องกินให้ได้
เจ๊แกะเจ๊เปียเจ๊แสกกลางอะไรห้ามไปกิน
ต้องมาเจ๊จุกเท่านั้นเพราะว่าที่นี่นะครับจุดเด่นของร้านเขาเนี่ยคือเส้นเล็กราดหน้าไม่ใช่มีกรอบราดหน้าและอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญเลยเขาบอกว่าพอเอาเนี่ยราดปั๊บเนี่ยเส้นเนี่ยยังกรอบอยู่ใช่ไหมครับเจ๊จุก เอาล่ะเดี๋ยวไปชิมกันเลยดีกว่า
โอ้โหพอลล่าเลยอะ
ทำไมครับ
หน้าตาดีมาก นี่ดูครับผอเส้น
น่ากิน
ทอดคือของผมเนี่ยยังดูแบบเต็มพิกัดอยู่แต่มาดูจานผอครับทำไมหน้าตาแปลกๆไปครับผอครับ
มันเปลี่ยนไปครับมัน unseen ครับ
เอาเดี๋ยวเราลองชิมกันหน่อยผอครับผมถามนิดนึงอย่างเว็บไซต์เที่ยวภาคกลาง .com เนี่ยเราพิมพ์ภาษาไทยได้เลยอ่ะ
พิมพ์ภาษาไทยได้เลยครับเราเขียนว่าเที่ยวภาคกลาง .com ลักษณะประมาณนี้นะครับเข้ามาเรียบร้อยก็จะพบกับข้อมูลของแหล่งท่องเที่ยวนะครับสถานที่ท่องเที่ยวของ 19 จังหวัดภาคกลางเพราะฉะนั้นในส่วนนี้นั้นเราก็จะมีการดาวน์โหลดนะครับข้อมูลต่างๆที่อยู่ในเว็บไซต์แห่งนี้และหรือว่ากิจกรรมเด่นๆทุก กิจกรรมก็อยู่ในที่นี้รวมถึงรายการ สลัดมันด้วยนะครับ
ก็ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการเที่ยวภาคกลางนะครับก็คลิกเข้าไปเลยครับที่ www.tiaophakklang.com ได้เลย
ใครเข้าไปโหลดเยอะเข้าไปดูเยอะเดี๋ยวผมมีของรางวัลให้เป็นตั๋วเครื่องบินไปกับกรุงเทพฮ่องฟอยครับผม
บางคนจะมีปัญหาเหมือนผมมีขนาดว่าเราเดินทางเยอะ
ครับ
เข้าจังหวัดนี้ผมต้องไปไหนบ้างที่เที่ยวใหม่ๆเป็นยังไงบ้าง
ครับเว็บที่นี่เลยครับต้องเข้าให้ได้ครับเที่ยวแบบหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนสตาร์ทรถปั้งแล้วก็ไปเลยครับแล้วก็ข้อมูลพร้อมสับอยากเที่ยวที่ไหนชอบที่ไหนกินที่ไหนอย่างเช่นวันนี้ครับเราอยู่ที่ตลาดเก้าห้องที่สุพรรณบุรี
อีกหนึ่งที่นะครับที่ตลาดเก้าห้องเลยนะครับ อีกหนึ่งไฮไลท์เลย หอดูโจร
หอนดูจอ หอดูจอ
ที่หอดูโจรเนี่ยนะครับเขามีไว้เพื่ออะไรรู้ไหมพี่อ๋อ
เพื่ออะไรครับ
สมัยก่อนเนี่ยจะมีโจรเยอะชุกชุมมากที่สุพรรณ
ครับ
เสือใบ
เสือใบครับ
เสือใบก็คือชอบผู้ชายก็ได้หรือว่าชอบผู้หญิงก็ได้นะคะ
เสือผู้หญิงอะครับ
เสือผู้หญิงก็เป็นอย่างนี้ครับผม ซึ่งหอดูโจรเนี่ยนะครับ มีขนาดนะครับกว้าง3คูณ3นะครับ เท่าตึก 4 ชั้น และบริเวณชั้น 2 กับชั้น 3 เนี่ย จะมีเจาะรูไว้รอบ 4 ด้าน เพื่อที่ไว้ส่องเวลาโจรมาเนี่ย เอาปืนเสียบแทงปัง
ปังปัง
เอางี้ดีกว่าคุณขึ้นไปดูดีกว่า
วันนี้ผมจะเป็นพลเมืองดีของเมืองสุพรรณบุรีครับผม คุณต้องเป็นโจร
เป็นโจรอะไร
ผมเป็นโจรปล้นใจครับ เอาพาไปดูมุมสูงหน่อย
ไปดูกันว่าจะมีโจรที่สุพรรณหรือเปล่า เนี่ยสมัยก่อนเขาคิดได้นะว่าเป็นหอดูโจรเอาไว้ดูไว้ปกป้องตลาดเก้าห้องแห่งนี้นะครับนี่คือบรรยากาศด้านบนครับหอดูโจรนะครับผม
โจรปัจจุบันนี้นะครับไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้หอนี้น่าจะ กลับกลายเป็นหอดูเสือผู้หญิงอยู่
เสือผู้หญิงไว้ดูผู้หญิงเอาดูสาวเอางั้นเดี๋ยวเราส่องดีกว่าว่ามีเสือหรือเปล่าวันนี้
ครับ
อุ้ยพอครับเสือมาแล้วครับเสือมาตัวนึงครับ เสือผู้หญิงมาแล้วครับ มันจะมากินไก่ของหมู่บ้านแล้วครับ เสือออกมาแล้วครับเสือออกกำลังครับหน้าตามดูโง่มากเลยครับผมเสือ หยุดเดี๋ยวนี้ ยกมือขึ้นไม่งั้นผมจะยิงคนปัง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 
นี่คือขนมที่อยากจะแนะนำของตลาดเก้าห้องนะครับ คือขนมไข่ปลาครับ
It starts in the theater, a night of encounters. If I hadn't been there,
รอนานแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องไปที่นึงพรุ่งนี้ไม่ไหวจริงๆเลยเนี่ย
เฮ้ย สลัดมัน Unlimited ครับ ก็ต้องขอมอบเครื่องเล่น AJ DVD ครับ ให้กับตลาด 9 ห้องครับ รับมอบโดยอาจารย์เจนครับ คณะกรรมการการพัฒนาท่องเที่ยวตลาด 9 ห้องครับ
เย้
9 ห้องสุพรรณบุรี
เก้าห้อง
เก้าห้อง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 อยู่บางปะมาเก้าห้องเก้าห้องเก้าห้องอยู่บางปะมาเฮ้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 ไปแล้วครับพี่
หิมะ นเป็นสีชมพู
คุณครับคุณครับเขตพุทธวาสครับตรงนี้เป็นวัดครับผม
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่วัดเขาดีสลักนะครับอยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีเรียกได้ว่าที่นี่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งที่ unseen เลยใช่ไหมครับผอ.
ใช่ครับก็ถือว่าเป็น unseen 3ของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับปกติรอยพระพุทธบาททั่วๆไปเนี่ยนะฮะท่านเหยียบไปปุ๊บก็จะเป็นรอยบุ๋มแต่ที่นี่ครับเหยียบไปปุ๊บเด้งขึ้นมามีที่เดียวในประเทศไทยครับที่นี่เลยครับวัดเขาดีสลัก
ใช่ เพราะ ถือว่า unseen เลยนะครับวันนี้เพราะว่าเป็นที่ที่มีการประดิษฐานนะครับพระพุทธบาทที่มีมงคล108ประการด้วยกัน
unseen ครับ
ครับ
สลักไว้อย่างสวยงามเลยทีเดียว
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนที่มาสุพรรณบุรียังไม่เคยมาที่นี่ผมเชื่ออย่างนั้น
เข้าไปดูครับ
ผมเชื่อว่ายังไม่
ใช่
นี่แหละครับ
เคยครับ
unseen 3ครับเที่ยวภาคกลางครับไปครับผอ.
ยังไม่เคยแน่ๆนะฮะ
อะไร
เที่ยวหลากหลายสไตล์ภาคกลาง
คุณครับ โอ้ยอายแล้วครับผมอายแล้วต่อไปนี้ผมจะมัดมือตัวเองผมจะไม่
นี่แหละครับนี่นะครับพระพุทธบาทจำลองนะครับที่วัดเขาดีสลักเรียกได้ว่าใครมาสุพรรณบุรีเนี่ยต้องขึ้นมากราบไหว้ที่เลยนอกจากจะเห็นวิวสวยๆงามๆแล้วเนี่ยยังเป็นสิริมงคลแก่ชาติตระกูลอีกด้วย
เรามีมงคลสถาน108อยู่นะครับเป็นมงคลพิเศษนะครับเป็นมหามงคลที่ทุกคนนั้นต้องมารับความเป็นสิริมงคลที่นี่ครับ
ครับ
จากนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตขอพรแบบอย่างเป็นทางการเลยนะครับยังเป็นทางสุพรรณดีกว่า
ทำไมอะ
ครับก็
ขอเป็นทางการ
กาญจนบุรีไม่ได้ครับ อันนี้อยู่สุพรรณต้องขอเป็นทางสุพรรณ
เขตพุทธวาส
โอเคครับ
แต่เป็นประจำครับสิ่งที่ผมขอให้กับคุณผู้ชมคือให้ทุกคนมีความสุขเพื่อที่จะได้หลุดพ้น สลัดมัน Unlimited จังหวัดสุพรรณบุรีอีกหนึ่งสถานที่ unseen วัดเขาดีสลักครับ
Hear silence choking you. Listen to the world.
บรรยากาศเป็นจีนเลยนะฮะ
ครับถ้าเรามาสุพรรณนะครับถ้าไม่ได้มาที่นี่นะครับพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกร แสดงว่ามาไม่ถึงสุพรรณครับ
ก็อยู่ในตัวอำเภอเมืองสุพรรณเลยนะครับ
ครับผม
อยู่ที่ศาลเจ้าพ่อที่สุพรรณบุรี ตรงนี้นะครับเกิดมาจากความร่วมมือนะครับสายสัมพันธ์ 20 ปี ความสัมพันธ์ทางด้านการทูตระหว่างไทยและจีน แต่พระท่าน
อืม
บรรหารศิลปอาชานายกรัฐมนตรีคนที่ 21 ของประเทศไทยนั้นท่านอยู่ในช่วงเวลานั้น
ครับ ครับ ครับ
ท่านได้ตัดสินใจสร้างประติมากรรมชิ้นนี้ขึ้นมา
อ๋อ
รวมทุกสิ่งทุกอย่างของ 5,000 ปีของเมืองจีน มาไว้ที่นี่ถือว่าเป็นมังกรที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ
เรารีบไปดีกว่าครับเจ้าหน้าที่รอเราอยู่แล้วไปครับ พอเข้ามาในส่วนของพิพิธภัณฑ์ลูกหลานมังกรครับ
เราจะมาสระผมกันนะครับผม
เขาใส่รองเท้า
เอานี่มาใส่เท้าเหรอ
ไปดีกว่าครับตึงดึงดึงดึงตึงดึงตึงดึง
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณฟอยครับ วันนี้นะครับผมก็ยินดีมากเพราะว่าวันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาที่นี่ครับผม
เหมือนกันเลยครับคุณฟอยครับ
เสียวว่า
สำหรับวันอุ้ย
เสียวว่าสำหรับวันอุ้ยสำหรับวันอุ้ย
โทษโทษโทษผมแก้มเลย
ตายแล้วเดี๋ยวสามีจะเล่นงานตาย ตายตัวเราเล่นนะเป็นตูดยาเอาไปกันเลยดีกว่าค่ะ
อันนี้คือพี่นาจะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับคอยพาคณะลูกทัวร์ของเราเข้าไปเที่ยวในพิพิธภัณฑ์ลูกหลานมังกร
ทำไมถึงต้องเป็นลูกหลานพันมังกรนะพี่ไม่เป็นพิพิธภัณฑ์พันมังกรเลย
ไปครับวันนี้มีเจ้าหน้าที่แนะนำ
นี่ฮาวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พ่อลูกสองเราคือลูกหลานมังกรตัวจริงเสียงจริงครับ
ลองปัน ลองเหล่า 万里滔滔江水永。
ด้านหน้านี้ก็เป็นมังกรทองนะคะทำขึ้นมาจากทองคำสวีทมูลค่าของมังกรทองตัวนี้ก็ประมาณ2 ล้านบาท
น้ำหนัก1 กิโลกรัมครึ่ง
ถ่ายรูปก็ได้ค่ะยกก็ได้นะคะแต่แบ่งกันด้วยนะ
พ่อดูสิครับ ของจริง
ท่านครับท่านเห็นแล้วนะครับเลยผมไม่ได้แตะต้องไม่ได้ทำอะไรนะครับเขาคนเดียว
เขาดูอยู่นะครับและอยู่ที่นี่ด้วย
อะไรอ่ะ
น้ำเหลืองครับน้ำเหลืองไม่ใช่น้ำเหลืองคนนะ
อ๋อแม่น้ำเหลืองของจีน
ของทางจีนเขา
ไอ้บ้า เฮ้ยเจ๋งว่ะขนาดนี้เลย
เราเดินผ่านการเวลา 5,000 ปีนะครับตอนนี้เราเดินมาได้ครึ่งทางนะครับ 2,000 กว่าปีเดี๋ยวเราไปต่อห้องต่อไปครับ
ทั้งหมดมี 20 กว่าห้องนะครับตามไปดูต่อครับ
台风有过包青天。
ตกใจหมดเลย
สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกนะครับก็คือว่าแต่ละห้องที่เข้ามาค่อนข้างกระชับเล่าเรื่องกระชับรวดเร็วนี่ไงฮะกระชับเลยไปห้องต่อไป
อุ้ยตกใจหมด
เอาละฮะคุณผู้ชมครับนี่เราวันนี้เราก็เต็มที่เลย
ครับ
จบท้ายที่พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรผอ.ครับเดี๋ยวท้ายนี้ครับให้ผอ.เป็นตัวแทนของภาคกลางทั้งหมดครับ
ครับ ครับ
เชิญชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวครับเชิญครับ
อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับมาท่องเที่ยวในภาคกลางนะครับเที่ยวหลากหลายสไตล์ภาคกลางไม่ได้ไกลกรุงเทพเลยครับหรือว่าไม่ได้ไกลจากที่อื่นเพราะฉะนั้นท่านอยู่ที่ภาคอื่นก็สามารถที่จะเดินทางมาสัมผัสกับสิ่งใหม่ๆสิ่งที่สร้างขึ้นมาใหม่หรือว่าสิ่งที่เป็นเรื่องของ เมืองเก่าเล่าประวัติศาสตร์หรือว่าเป็นเรื่องของวิถีชุมชนต่างๆนั้นก็ มีอยู่ที่ภาคกลางทั้งหมดครับ
วันนี้มีความสุขครับต้องขอบคุณครับท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับภูมิภาคภาคกลางครับท่านสมชายชมพูน้อยครับขอบคุณมากครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่วันนี้เป็นแขกพิเศษแต่ก่อนจะลาคุณผู้ชมในคืนนี้นะครับเดี๋ยวผมกับท่านผอ.และน้องฟอยขออนุญาตเข้าไปไหว้ศาลเจ้านี้หน่อยขอพร
ครับ ครับ
ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
คำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับถามว่าวัดเขาดีสลักมีสิ่งใดที่ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยและหนึ่งเดียวในโลก สลัดมัน Unlimited ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคกลางคณะกรรมการพัฒนาตลาด9ห้องสำนักศิลปากรที่2จังหวัดสุพรรณบุรี วัดเขาดีสลักพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกร บ้านสวนจุรีปันสุขที่เอื้อเฟื้อสถานที่พักให้กับทีมงาน UCI Corporation สำหรับอุปกรณ์สื่อสารระหว่างถ่ายทำเสื้อผ้าพิธีกรจาก Exact และขอขอบคุณ Isuzu
รู้ป่ะว่ารูปทรงมังกรที่ถูกต้องตามหลักเนี่ยต้องดูยังไง หน้าเนี่ยต้องเป็นหน้าเหมือนอูฐตาต้องเหมือนกระต่าย เขาเนี่ยต้องมีลักษณะของเหมือนของกวางด้วย หูต้องคล้ายๆของวัว ตัวเนี่ยต้องเป็นลำตัวของงู เกล็ดเป็นเกล็ดของปลาขาของเสือ อุ้งเท้าของเหยี่ยวเอ๊ะ
วัยรุ่นเลยขออนุญาตชื่นชมเลยครับโอ้โห
ชัวร์อยู่แล้ว ยอดไหมครับผอผมพอได้ไหมครับเป็นมือขวาผอได้ไหมฮะ